กองกำลังผาเมืองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ดินเชียงราย สาขาแม่สายแล้วก็ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สาย ร่วมกันเข้าตรวจสอบบริเวณหนองน้ำพุ หมู่1บ้านจ้องตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย หลังกลุ่มชาวบ้านได้ทำเรื่องร้องเรียนว่ามีนายทุน ซึ่งมีที่ดินบริเวณรอบหนองน้ำพุ ได้ทำการบุกรุกและก็ถือครองหนองน้ำพุบางส่วนเป็นของตัวเอง และถมที่ดินปิดทางน้ำไหล จนน้ำในหนองไม่สามารถไหลลงไปยังพื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้านบริเวณท้ายน้ำได้ ทั้งยังห้ามไม่ให้ชาวบ้านลงหาปลาในหนองน้ำพุทำให้ชาวบ้านกว่า3หมู่บ้านได้รับความเดือดร้อน ซึ่งจากการตรวจสอบและสอบถามชาวบ้านที่เข้าสังเกตการณ์และชี้จุดที่ถูกบุกรุก และสอบถามเจ้าของที่ดิน โดยระบุว่าได้ซื้อที่ดินและก็ถือครองมีเอกสารเป็นโฉนดที่ถูกต้อง และปฏิเสธว่าไม่ได้ถมที่หรือบุกรุกหนองน้ำพุแต่อย่างใด ใช้ประโยชน์พื้นที่ตามเอกสารเท่านั้น ส่วนที่ถมที่นั้นองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งผาเป็นผู้ดำเนินการทางนี้เจ้าหน้าที่ที่ดินได้ทำการส่องกล้องและรังวัดแนวเขตที่ดินก็พบว่าจุดที่ถมนั้นบางจุดเป็นหนองน้ำที่ใช้เป็นช่องระบายน้ำและเป็นที่ดินสาธารณะของหนองน้ำพุ ซึ่งนายทุนก็ยินยอมให้เจ้าหน้าที่ขุดดินในส่วนนั้นออกจากหนองน้ำพุ เพื่อปล่อยน้ำให้ชาวบ้านใช้ในการเกษตรได้ต่อไป